ติดตามคดีใหญ่กันต่อนะครับ คดีฆาตกรรมสาวเปลือยกายอายุเพียงแค่ 27 ปีในคอนโดที่สมุทรปราการนะครับ จนถึงที่สุดคุณผู้ชมครับตำรวจบุกเข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้ว ไปดูวินาทีการบุกจับกันหน่อยนะครับ ก่อเหตุที่สมุทรปราการแต่ว่าหลบหนีไปอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ จนตำรวจสามารถออกหมายจับและบุกเข้าไปควบคุมตัวนายเอกพจน์ ในห้องเช่าแห่งหนึ่งย่านคลองหลวงปทุมธานีพร้อมกับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุและโทรศัพท์มือถืออีก4เครื่องด้วยกัน คุมตัวมาสอบกันต่อที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ เหตุการณ์ฆาตกรรมสาวเปลือยกายวัย 27 ปีเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ 1 กันยายน โดยผลการชันสูตรพลิกศพระบุชัดเจนว่าผู้ตายนั้นขาดอากาศหายใจ พอไปไล่ดูภาพวงจรปิดคอนโดของผู้ตาย สามารถที่จะบันทึกภาพวินาทีที่นายเอกพจน์ เดินเข้าไปในห้องแล้วก็เดินออกมาอย่างใจเย็น นี่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การออกหมายจับและควบคุมตัวเลยนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ก็คือ DNA จากถุงยางอนามัยที่พบในห้องของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ ทั้งหมดก็เลยนำสู่การจับกุม ทีนี้ถ้าเรามาเช็คดูพฤติกรรมย้อนหลังของผู้ก่อเหตุท่านนี้นะคะ พบว่ามีการก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่สน.บางนาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ด้วยค่ะ
ครับ
โดยครั้งนั้นเนี่ย ผู้ก่อเหตุใช้มือบีบคอผู้เสียหายจนเกือบเสียชีวิต นี่ค่ะ สภาพของผู้เสียหายนะคะ ตาแดงช้ำปูดบวมเลยค่ะ ก็ถูกบีบคอเกือบเสียชีวิต แล้วก็ชิงทรัพย์ไป 6,000 บาท ฉกเอามือถือของผู้เสียหายไป ก็เมื่อเปรียบเทียบภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่ารูปพรรณสันฐานทั้งสองเหตุการณ์นี่ก็คือ คล้ายกันนะคะ
ใช่
ที่บางนากับที่สมุทรปราการ
นี่ ครับ คือลักษณะการแต่งกายก็คล้ายกันต่างกันแค่สีของหน้ากากอนามัยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งก่อนในพื้นที่สน.บางนากับครั้งล่าสุดฝั่งซ้ายที่สมุทรปราการ
ค่ะ
แต่ว่าจากการสอบสวนในเบื้องต้นครับตัวของนายเอกพจน์เองเขายังให้การวกไปวนมาเพราะว่าเสพยาเสพติดไปเป็นจำนวนมาก คือตอนแรกเนี่ยก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเคยคบหากับผู้ตายมาก่อน ต่อมายอมรับว่าเพิ่งจะรู้จักกับผู้ตายผ่านทาง Twitter นัดเจอกันเพื่อซื้อบริการนี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ ส่วนสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุนั้นเนื่องจากว่า พยายามจะมีอะไรกับผู้ตายแต่ว่าโดนดูถูกเหยียดหยาม ประกอบกับผู้ก่อเหตุนั้นเสพไอซ์มาเป็นจำนวนมาก จนเกิดมีปากเสียงกัน ก็เลยลงมือบีบคอจนฝ่ายหญิงเขาแน่นิ่งไป ฟังเบื้องต้นจากผู้ต้องหาดูนะฮะ
อะไรนะ
ทาง Twitter ครับ
รู้จักกันนานไหมก่อน ก่อนจะทำให้เขาตายเนี่ยรู้ไหม
ก็เคยคุยบ้างไม่คุยบ้างน่าจะ4-5 วันครับก่อนจะมา
ก่อน 4-5 วัน
นะครับ
แล้วไง
เราก็มาซื้อบริการตามปกติครับ ก็ทะเลาะแล้วก็บีบคอแล้วน้องเขานอน เฮ้ยน้องเขาสลบ ไม่ได้ศพเขานี่ไม่รู้ครับตอนนั้นไม่รู้
ด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าตอนนี้หลังจากที่สอบสวนตำรวจก็ถามตัวผู้ก่อเหตุนะคะว่าได้ทำร้ายร่างกายผู้ตายหรือไม่ ฝั่งของคนร้ายบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแต่แค่บีบคอเท่านั้น ทีนี้ตำรวจถามต่อว่าแล้วคุณน่ะได้ขโมยของอะไรผู้ตายไปหรือเปล่า คนร้ายสารภาพบอกว่าเอาโทรศัพท์ไปทั้งหมด3เครื่องนะคะ เบื้องต้นจากการสอบสวนตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดค่ะเนื่องจากว่ามีร่องรอยการทำร้ายร่างกายรวมถึงต้องตรวจสอบทรัพย์สินที่เสียหายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คำให้การของเขาตอนนี้มันยังเชื่อถือไม่ค่อยได้รอให้ชัวร์ดีกว่า
แล้วโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่หายไปนี่คือเจอหรือยังคะพี่
เขาเอามาด้วยฮะ
เขาบอกว่าเอาไปทำไมอะคะตอนนั้น
คือเขาก็บอกเขาถึงเวลาเขาก็หยิบไปเขาให้การว่าเขาหยิบไป3เครื่อง
คือเบื้องต้นนะครับก็จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาลักทรัพย์นะครับก่อนที่จะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อนะครับ2ข้อหาตามหน้าจอและถามว่าตัวของเขานั้นติดโควิด -19 หรือไม่ตำรวจบอกว่ายังไม่พบว่าติดเชื้อนะครับพอไปค้นประวัติในเชิงลึกนอกเหนือจากเคยก่อเหตุในพื้นที่ของสน.บางนาแล้วตำรวจบอกว่าย้อนกลับไป เคยติดคุก 5 ปีในข้อหาข่มขืนและเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อช่วงเมษายนปี 64 มีหมายจับเพิ่มเติมในพื้นที่สน.บางนาและ 1 กันยายนก็มาก่อเหตุครั้งล่าสุดบีบคอลักทรัพย์หญิงวัย 27 ปีจนเขาเสียชีวิตนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีคดีติดตัวครั้งเก่าอยู่หลายคดีพ้นโทษออกมาแล้วก็กลับมาก่อเหตุเหมือนเดิมอีก
ค่ะ
จับได้ในที่สุดนะครับ
หวังว่าพ้นโทษมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตจะกลับเนื้อกลับตัวนะคะคุณผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ